ฉันคือคุณหนูตัวจริงตั้งแต่แรกแต่เพราะอาการป่วยตั้งแต่เด็กจึงต้องไปต่างประเทศเพื่อรักษาเพิ่งกลับมายังไม่ทันจะได้ยืนมั่นคงในบ้านลูกสาวบุญธรรมของแม่ก็จัดฉากขึ้นมาอวดอำนาจข่มขู่ทันทีพี่สาวดีใจจริงๆที่พี่กลับมาวันนี้ชมรมที่โรงเรียนมีเรื่องด่วนฉันเลยไปส่งแม่ที่สนามบินไม่ได้หวังว่าพี่จะไม่โกรธเสียงของเธอนุ่มนวลทุกคำเหมือนถูกเตรียมไว้แล้วฉันรักษามารยาทยกแก้วน้ำขึ้นดื่มไม่คิดว่าน้ำร้อนลวกทำให้มือสั่นแก้วตกลงพื้นแตกละเอียดเป็นชิ้นๆขอโทษขอโทษเดี๋ยวฉันเก็บให้เลยเว่ยเวินอวิก้มตัวลงท่าทางไม่ต่างอะไรกับกระต่ายตัวน้อยอ่อนแอทำท่าเหมือนน่าสงสารจนคนอื่นไม่กล้าว่ากล่าวฉันเอียงหัวมองไปทางบันไดที่แม่ฉันกำลังเดินลงมาอย่างช้าๆในแววตาของแม่เต็มไปด้วยความไม่พอใจมุมปากฉันยกยิ้มเย็นชาหน้าขำจริงๆเว่ยเวินอวิเธอคิดว่ามีสิทธิ์มายืนเล่นละครที่นี่หรือคุณหนูตัวจริงหรือปลอมกับฉันเหรอคุณนายกับคุณหนูกลับมาบ้านแล้วยินดีต้อนรับบัตเลอร์รีบก้มตัวแสดงความเคารพรับกระเป๋าจากมือแม่ฉันลุงฝูไม่ได้เจอกันนานฉันยิ้มทักทายคุณหนูหานกลับมาเจอกันอีกครั้งดีใจมากเลยครับสุขภาพของคุณดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมฉันเกือบจะหายดีแล้วค่ะตั้งแต่เด็กสุขภาพอ่อนแออายุแปดขวบก็ต้องไปต่างประเทศเพื่อรักษาถึงพ่อแม่กับพี่ชายจะผลัดกันมาเยี่ยมแต่ในใจลึกๆบ้านเกิดยังคงเป็นที่ที่ทำให้ฉันอุ่นใจที่สุดพี่สาวยินดีต้อนรับพี่กลับมาเสียงทักดังขึ้นทันทีที่ฉันก้าวเข้าบ้านตรงหน้าฉันคือผู้หญิงแปลกหน้าฉันขมวดคิ้วเพราะในความทรงจำของฉันฉันไม่เคยมีน้องสาวมาก่อนนี่คือเวิร์นอวีแม่เคยเล่าให้ลูกฟังแล้วนี่แม่แนะนำแล้วจึงขมวดคิ้วถามเบาๆวันนี้ไม่ใช่ว่ามีเรียนเหรอค่ะแม่พอรู้ว่าพี่กลับมาหนูก็รีบจัดการเรื่องชมรมเสร็จแล้วรีบกลับมาเลยค่ะเวิร์นอวีรีบตอบด้วยน้ำเสียงเชื่อฟังแม่ฉันแค่พยักหน้าเบาๆแล้วหันมามองฉันสายตาอ่อนโยนยิ่งนักลูกนั่งรอที่ห้องนั่งเล่นก่อนนะแม่ขึ้นไปดูว่าห้องนอนเตรียมเรียบร้อยหรือยังได้ยินดังนั้นเวิร์นอวีก็กำมือแน่นในตาแวบขึ้นความน้อยใจแต่แม่ฉันไม่สนใจเลยเพียงยิ้มกับฉันแล้วหันหลังขึ้นบันไดไปฉันเองก็ไม่ใส่ใจเอนตัวลงนั่งบนโซฟาบัตเลอร์ฝูรีบสั่งคนให้เอาผลไม้กับขนมมาเสิร์ฟไม่นานเวิร์นอวีก็ตามคนใช้มาถือแก้วน้ำมาวางตรงหน้าฉันพี่คะขนมมันติดคอง่ายดื่มน้ำหน่อยสิขอบใจฉันพึมพำรับแล้วเอื้อมมือหยิบแก้วแต่น้ำร้อนจนลวกมือฉันปล่อยแก้วโดยสัญชาตญาณแก้วตกแตกกระจายขอโทษขอโทษค่ะพี่หนูไม่ได้ตั้งใจหนูแค่คิดว่าพี่สุขภาพไม่ดีไม่ควรดื่มน้ำเย็นเลยรินน้ำอุ่นให้แทนพูดไปเวิร์นอวีก็ก้มตัวตัวสั่นคุกเข่ากวาดเก็บดวงตาเอ่อด้วยน้ำตาดูน่าสงสารจนใครเห็นก็คิดว่าเธอคือคนที่ถูกรังแกฉันมองมือที่แดงเพราะโดนลวกในใจเพียงแค่หัวเราะเย็นชาน้ำอุ่นงั้นเหรอชัดๆว่าน้ำเดือดมากกว่าเงยหน้าขึ้นฉันเห็นแม่ยืนอยู่บนบันไดถ้าแม่เห็นภาพนี้ส่วนเวิร์นอวีมุมปากเธอแอบยิ้มราวกับสะใจชั่วแวบฉันเข้าใจละครตลกนี่ทันทีพอเจอสายตาฉันเธอก็รีบวิ่งไปทางแม่แล้วถือโอกาสแอบส่งแววท้าทายที่สุดมุมลับตาในบ้านนี้จะมีคุณหนูได้แค่คนเดียวเท่านั้นลองเดาสิว่าแม่จะเลือกใครฉันหัวเราะเย็นออกมาช่างน่าขันแม่ฉันเหนื่อยแล้วฉันยิ้มเชื่อฟังถามว่าห้องของฉันจัดเสร็จหรือยังคะเห็นฉันไม่กลัวเวิร์นอวีก็รีบเปลี่ยนน้ำเสียงทันทีแม่คะพี่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะแม่เธอลอบมองมือที่ทะลอกของตัวเองแล้วรีบซ่อนไว้ด้านหลังทำท่าทางอ่อนแอ แอบชำเลืองมาทางฉันสายตาส่อความหมายชัดแม่โบกมือเบาๆพอแล้วให้คนใช้จัดการเก็บกวาดเถอะบัตเลอร์ฝูเอากล่องปฐมพยาบาลมาทำแผลให้เวิร์นอวี่หน่อยอย่าให้คนนอกเห็นจะได้ไม่คิดว่าตระกูลห้าปฏิบัติต่อคนอื่นแย่ไม่คิดว่าแม่จะพูดแบบนั้นเวิร์นอวีกัดริมฝีปากน้ำตาคลอมองแม่อย่างน้อยใจแต่แม่ฉันไม่ใส่ใจเลยเพียงหันมามองฉันด้วยสายตาอ่อนโยนหันเหนียนขึ้นไปดูห้องของลูกหน่อยสิแม่เตรียมไว้อย่างดีแล้วท่าทีที่ต่างกันราวกับอยู่กันคนละโลกพอเลี้ยวถึงช่วงบันไดกลางฉันจงใจหันกลับไปยิ้มเยาะใส่เวิร์นอวี่ที่กำลังเดือดดาลอยู่ชั้นล่างคิดจะทำให้แม่เกลียดฉันและฮุบความรักและเกียรติทั้งบ้านตระกูลห้าไว้งั้นเหรอน่าเสียดายเธอพลาดตั้งแต่แรกแล้วแม่เป็นแม่แท้ๆของฉันในบ้านหลังนี้คนที่ได้รับการปกป้องและรักมีแค่ฉันเวิร์นอวี่ท้ายที่สุดก็เป็นแค่ลูกบุญธรรมเป็นเด็กที่แม่ฉันรับเข้ามาเพราะสงสารชั่ววูบเท่านั้นจะมาแทนที่ฉันเหรอฝันกลางวันทั้งนั้นจริงๆแต่ก่อนฉันก็ไม่ได้เกลียดเธอแม่เคยเล่าว่าเมื่อปีนั้นตอนถูกสุนัขดุจู่โจมกระทันหันในชุมชนที่พักอาศัยเป็นเวิร์นอวี่ที่พุ่งเข้าไปช่วยแม้จะล้มจนบาดเจ็บแต่การกระทำนั้นทำให้แม่ซาบซึ้งหลังจากตรวจสอบถึงรู้ว่าเธอเป็นแค่ลูกสาวของคนสวนไม่มีแม่อยู่กับพ่อในแฟลตของพนักงานเดิมทีแม่ก็คิดจ่ายชดเชยเท่านั้นแต่พอไปเยี่ยมเธอที่ยังไม่ได้สติกลับกอดแม่ไว้แน่นร้องให้เรียกแม่จ๋าทำให้แม่อ่อนไหวรับเป็นลูกบุญธรรมตอนแม่เล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังแม่บอกว่าเด็กคนนั้นอายุเท่าลูกเลยเห็นนอนผอมแห้งอยู่แบบนั้นแม่ก็คิดถึงลูกขืนใจจากไปไม่ลงฉันเองก็เคยขอบคุณเวิร์นอวี่เพราะถ้าไม่มีเธอวันนั้นบางทีแม่อาจเกิดอันตรายจริงๆครอบครัวฉันก็ร่ำรวยพอจะเลี้ยงอีกคนได้ยิ่งกว่านั้นเธอคือผู้มีพระคุณของแม่ดังนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาขออะไรที่เวิร์นอวี่อยากได้ถ้าไม่เกินเลยพ่อแม่ก็ตอบสนองให้หมดหลายครั้งถูกเอาใจมากกว่าฉันลูกแท้ๆที่ต้องอยู่ต่างประเทศเสียอีกบางทีนั่นแหละที่ทำให้เธอเพ้อฝันไปเองคิดว่าตัวเองได้รับการปฏิบัติเป็นคุณหนูจริงๆน่าเสียดายความโลภของเธอไม่มีวันสิ้นสุดต่อมาเมื่อเรื่องสมัครเข้าเรียนเสร็จสิ้นฉันได้เรียนโรงเรียนเดียวกับพี่ชายและเวิร์นอวี่บังเอิญไปกว่านั้นฉันกับเธอยังอยู่ห้องเดียวกันอีกสวัสดีทุกคนฉันชื่อห้าฮันเหนียนฝากตัวด้วยนะคะฉันแนะนำตัวอย่างมั่นใจบนโพเดียมพี่คะคะมานั่งตรงที่หนูเถอะเวิร์นอวีโบกมืออย่างดีใจทำเหมือนสนิทสนมกันฉันเดินผ่านไปแล้วยิ้มบางๆเพื่อนเวิร์นอวีคะแม่ฉันมีลูกสาวคนเดียวฉันเองก็ไม่มีน้องสาวยิ่งกว่านั้นคุณก็อายุมากกว่าฉันเรียกแบบนั้นคงไม่เหมาะนักพูดจบฉันก็เลือกนั่งริมหน้าต่างทันใดนั้นด้านหลังก็มีเสียงเย้าหยันดังขึ้นก็แค่เด็กที่ถูกทิ้งไว้ต่างประเทศเพิ่งกลับมาวันนี้ยังกล้าทำหยิ่งผยองอีกเทียบกับเวิร์นอวียังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งเลยเด็กถูกทิ้งงั้นเหรอฉันหัวเราะในใจตั้งแต่อายุแปดขวบฉันไปรักษาตัวต่างประเทศแม่แทบจะอยู่กับฉันตลอดพี่ชายก็ใช้เวลาช่วงปิดเทอมทั้งหมดอยู่กับฉันพ่อถึงจะยุ่งแต่ก็แวะมาเยี่ยมบ่อยๆยังไงถึงกลายเป็นถูกทิ้งได้ไม่ต้องคิดก็รู้ว่าใครปล่อยข่าวลือฉันเงยหน้าขึ้นยิ้มเย็นๆถามว่าเธอเป็นคนบอกเขาใช่ไหมเวิร์นอวีเธอก้มหน้าไม่กล้ายอมรับแต่ผู้ชายด้านหลังก็เอ่ยเสียงดังอย่าทำตัวหยิ่งให้มากนักมีฉันอยู่ที่นี่อย่าหวังรังแกเวิร์นอวีอีกคำที่เขาพูดออกมายิ่งทำให้ฉันรู้สึกน่าสนใจ ฉันหันกลับไปตอบอย่างใจเย็นขอโทษนะขอถามสักคำถามตั้งแต่อายุแปดขวบฉันอยู่ต่างประเทศเพิ่งกลับมาได้แค่หนึ่งสัปดาห์ได้เจอเวิร์นอวี่แค่ครั้งเดียวในวันที่กลับประเทศแล้วทำไมถึงกลายเป็นว่าฉันไปรังแกเธออีกล่ะฉันมองผู้ชายด้านหลังอย่างไม่สะทกสะท้านชัดเจนเลยว่าเธอนั่นแหละที่อิจฉาเวิร์นอวี่พ่อแม่เธอต่างก็รักเวิร์นอวี่เพราะงั้นในใจเธอเลยเกิดความอิจฉาทันทีที่เธอกลับมาเธอตั้งใจทำแก้วน้ำผลไม้ตกให้เวิร์นอวี่ต้องเก็บกวาดจนมือเธอเจ็บยังกล้าบอกอีกว่าไม่ได้รังแกคนอื่นงั้นเหรอฟังจบฉันกลั้นหัวเราะไม่อยู่จริงๆแล้วนี่ตลกที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาตลอดช่วงที่ผ่านมาฉันห้าฮันเนียนจะไปอิจฉาเวิร์นอวี่อย่างนั้นเหรอฉันยกมุมปากยิ้มน้ำเสียงนุ่มแต่เสียดแทงเวิร์นอวี่เป็นคนเล่าให้นายฟังแบบนั้นใช่ไหมหรือไม่ก็เธอแกล้งพูดอ้ำอึ้งให้กำกวมและให้นายเดาเติมเองผู้ชายคนนั้นพูดไม่ออกอ้ำอึ้งอยู่นานก็โต้เถียงสักคำไม่ได้เพราะว่าวันนั้นเวิร์นอวี่มาถึงโรงเรียนพร้อมมือที่ถูกพันผ้าพอมีคนถามเธอก็ทำตาคลอเบ้าพูดเสียงแผ่วว่าตอนกวาดเศษแก้วเผลอโดนบานประตูหนีบเข้าและยังทำเป็นน้อยใจสะอื้นว่าพี่สาวกลับมาแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆหนูแค่อยากเอาน้ำไปให้พี่เท่านั้นเองคงไม่คิดสินะเวิร์นอวี่ว่าฉันจะพูดตรงถึงขนาดนี้เธอสะดุ้งลุกขึ้นตั้งใจจะหนีไปฉันไม่ปิดบังความดูแคลนในสายตาเลยมองตามแผ่นหลังที่อยากหนีของเธอหนีอะไรล่ะเวิร์นอวี่ฉันว่าระหว่างเรามีบางเรื่องต้องคุยให้ชัดโบราณว่าใส่ร้ายทำได้ง่ายแต่การชี้แจงให้กระจ่างนั้นยากฉันยังต้องเรียนต่อที่โรงเรียนนี้ศักดิ์ศรีของฉันไม่อนุญาตให้ใครมาป้ายสีถ้าไม่ตัดข่าวลือตั้งแต่เนิ่นๆต่อไปมันก็จะกลายเป็นความจริงในสายตาคนอื่นใช่แล้วจะวิ่งหนีไปไหนเพื่อนบางคนที่เชื่อคำฉันรีบเดินเข้ามาขวางทางเวิร์นอวี่ไว้ฉันเอ่ยต่อช้าๆน้ำเสียงสงบแต่ชัดเจนแม่ฉันอยู่ต่างประเทศกับฉันมาหลายปีพ่อกับพี่ชายก็ยุ่งกับงานพวกเขาทุ่มเทเวลาให้เรื่องของฉันเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นแทบไม่ใส่ใจสิ่งใดด้วยเหตุนี้เองเวิร์นอวี่ถึงได้มีโอกาสเป็นลูกบุญธรรมของแม่ฉันอาศัยเงินและชื่อของตระกูลห้าจนยิ่งนับวันยิ่งหยิ่งผยองยิ่งพอเข้ามหาวิทยาลัยรอบตัวเต็มไปด้วยคนที่ไม่รู้อดีตของเธอดีพอเวิร์นอวี่นึกว่าไม่มีใครในครอบครัวฉันล่วงรู้แต่ความจริงก็คือครูประจำชั้นรายงานแม่ฉันมาตั้งนานแล้วแม่เองก็เตือนเธออย่างมีชั้นเชิงหลายครั้งน่าเสียดายที่บางคนช่างหลงตัวเองนักคิดว่าตัวเองถูกตามใจราวกับเจ้าหญิงจริงๆในโรงเรียนแน่นอนว่ามีคนชื่นชมเวิร์นอวี่แต่ก็มีไม่น้อยที่รังเกียจความเสแสร้งของเธอตอนนี้เวิร์นอวี่มองฉันด้วยความโกรธดวงตาแดงก่ำราวจะร้องไห้ทำท่าเจ็บช้ำน่าสงสารห้าฮันเหนียนเธออย่ารุนแรงเกินไปนักใช่แล้วเวิร์นอวี่ไปทำอะไรเธอตรงไหนกันทำไมถึงพูดแรงขนาดนั้นมีบางคนทนไม่ไหวเอ่ยขึ้นมาฉันไหล่ตกอย่างเฉยๆแล้วฉันทำอะไรเธอล่ะฉันก็แค่คิดว่าเรื่องที่จะพูดต่อไปให้เจ้าตัวได้ยินด้วยดีกว่าจะได้ไม่กล่าวหาทีหลังว่าฉันกุเรื่องสาวๆข้างๆก็ผสมโรงทันทีพวกเธอนี่มันคลั่งไคล้เวิร์นวี่จนตาบอดชัดๆเจ้าตัวยังไม่ทันพูดพวกเธอก็รีบกระดิกหางพุ่งออกไปเองแล้วจริงอย่างว่าบางทีคงไม่อยากเป็นคนแล้วแต่อยากกลายเป็นหมารับใช้อย่างซื่อสัตย์มากกว่าถ้อยคำนั้นฟังแล้วสะใจจริงๆฉันยังคงยิ้มสุภาพแววตาเยือกเย็นสบายไม่ใส่ใจกับสายตาอยากรู้อยากเห็นรอบตัวเลยฉันเพิ่งกลับเข้าประเทศมาไม่รู้ว่าพวกเธอไปได้ยินข่าวลือเหลวไหลจากไหนถึงได้มองฉันด้วยสายตาเป็นศัตรูขนาดนั้นสุขภาพฉันอ่อนแอเลยต้องไปต่างประเทศรักษา ไม่ใช่ว่าถูกครอบครัวทอดทิ้งอย่างที่ผู้คนลือกันข่าวลือนั่นแหละแต่ตลอดหลายปีนั้นแม่อยู่ดูแลฉันแทบตลอดเวลาพี่ชายฉันห้าฮันเฟิงก็แวะมาเยี่ยมช่วงปิดเทอมหนาวร้อนเสมอรักหรือไม่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ด้วยคำพูดมากมายพี่ชายฉันเป็นเพื่อนกับฮันเฟิงเห็นเขาไปต่างประเทศทุกปีบอกว่าไปอยู่กับน้องสาวเรื่องนี้ฉันก็รู้ลูกพี่ลูกน้องฉันก็เรียนห้องเดียวกับห้าฮันเฟิงใช่แล้วฮันเหนียนเราเชื่อเธอฉันไม่แปลกใจที่มีคนออกมายืนยันยังไงนักเรียนที่นี่ส่วนมากก็มาจากครอบครัวมีฐานะมีหน้ามีตาและรู้จักกันอยู่แล้วต่อให้ฉันไม่พูดอธิบายพวกเขาก็ไม่กล้ากำเริบกับฉันนักเพราะฉันคือคุณหนูตัวจริงของตระกูลห้าแต่ฉันไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ตัวเองเจ็บปวดเพราะคำใส่ร้ายของเวิร์นอวีและต้องอยู่ท่ามกลางสายตาระแวงทั้งข่าวลือร้ายและความเย็นชาของเพื่อนรอบข้างเพราะทุกคนก็รู้ว่าคำโกหกที่เล่าซ้ำหลายครั้งก็จะกลายเป็นความจริงในสายตาคนอื่นฉันยิ้มกล่าวอย่างสุขุมแต่เย็นชาอีกเรื่องหนึ่งเวิร์นอวีเป็นแค่ลูกบุญธรรมของแม่ฉันเธอไม่ได้ใช้นามสกุลห้าและยิ่งไม่มีสายเลือดใดๆกับตระกูลห้าฉันจ้องเธอแล้วพูดต่อช้าๆวันนั้นที่เธอช่วยแม่ฉันไล่หมาดุในชุมชนฉันซาบซึ้งจริงๆพูดตามตรงเพราะงั้นแม้เธอจะพลาดล้มจนเจ็บครอบครัวฉันก็ออกค่ารักษาทั้งหมดแถมพ่อเธอยังได้รับเงินชดเชยก้อนโตอีกด้วยตามเหตุผลแล้วเรื่องของเราควรจบแค่นั้นแต่แม่ฉันใจดีสงสารที่เธออายุไล่เลี่ยฉันและกำพร้าแม่จึงรับมาเป็นลูกบุญธรรมพูดจบทั้งห้องเงียบกริบชัดเจนว่าเรื่องรับเป็นลูกบุญธรรมไม่ง่ายนักยังมีเบื้องหลังที่คาดไม่ถึงฉันเชิดคางมองเวิร์นอวีตรงๆขอถามหน่อยตระกูลห้าปฏิบัติกับเธออย่างไรบ้างสายตาทุกคู่หันไปหาเวิร์นอวีเธอสวมเสื้อผ้าราคาแพงมูลค่านับหลายหมื่นเครื่องประดับทองเงินระยับรวมๆกันคงแตะหลักล้านทุกครั้งที่มาเรียนเวิร์นอวีมักอวดกระเป๋าและเครื่องประดับชิ้นใหม่แค่เพราะครั้งนั้นช่วยไล่หมาให้แม่ฉันก็ได้เสวยความหรูหราขนาดนี้ตระกูลห้าช่างใจกว้างเหลือเกินเรียกว่าฟุ่มเฟือยก็ว่าได้มีคนพูดว่าถ้าเป็นบ้านฉันคงให้แค่เงินตอบแทนสักก้อนก็พอใครๆก็รู้ว่าเวิร์นอวีชอบทำตัวเป็นคุณหนูตระกูลห้าแต่แท้จริงก็แค่ลูกบุญธรรมฐานะจริงแค่ตรวจสอบนิดเดียวก็รู้ในโรงเรียนเธอหยิ่งผยองก่อเรื่องไม่น้อยแต่ตระกูลห้าไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยทำให้บางคนยังใส่ซื่อเชื่อจริงๆว่าลูกบุญธรรมต่างนามสกุลได้รับเอาใจยิ่งกว่าลูกแท้เสียอีกพวกเขาถูกภาพลักษณ์อ่อนแอและคำพูดกำกวมของเวิร์นอวีหลอกเอาโดยไม่รู้ตัวแต่ส่วนใหญ่ที่มีสติก็เข้าใจดีว่าลูกแท้ก็คือลูกแท้เสมอเมื่อก่อนเพราะไม่รู้รายละเอียดหลายคนเลยเข้าใจว่าเวิร์นอวีถูกครอบครัวฉันรักนักหนาเลยเกรงใจพ่อแม่ฉันไม่กล้าทำอะไรเธอตอนนี้ความจริงเปิดเผยสายตาที่มองเวิร์นอวีล้วนแฝงความดูแคลนกินของตระกูลห้าใส่ของตระกูลห้าได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดแต่กลับหันไปใส่ร้ายทำให้ลูกสาวแท้ๆของบ้านนี้เสื่อมเสียเออขอโทษค่ะขอโทษพี่หนูไม่ควรแย่งคุณแม่กับพี่พี่พี่รู้ไหมหนูขาดความรักจากแม่มาตั้งแต่เด็กเสียงของเวิร์นอวีสั่นเครือน้ำตาไหลพรากหนูรักคุณป้าห้ามากจริงๆแต่ในใจก็กลัวว่าเมื่อพี่กลับมาก็เลยกลัวว่าคุณป้าห้าจะไม่ต้องการหนูอีกเพราะอย่างนั้นหนูเลยสติหลุดทำเรื่องพวกนั้นลงไปหนูผิดแล้วค่ะขอพี่ให้อภัยหนูด้วยเธอร้องไห้สะอื้นเสียงสะอื้นราวฉีกหัวใจ เพื่อนร่วมชั้นที่ยืนล้อมอยู่หันมองหน้ากันแล้วสลับสายตามองฉันกับเวิร์นอวี่ไปมามีคนกระซิบเบาๆพวกเราแรงไปหรือเปล่าทันใดนั้นอีกเสียงหนึ่งก็แทรกขึ้นแรงอะไรล่ะฮันเหนียนไม่ได้ทั้งตีทั้งด่าเธอสักหน่อยชัดๆเลยเวิร์นอวีร้องเองทำให้คนเข้าใจเหมือนทั้งห้องกำลังรังแกเธอไม่ใช่วันไหนๆเธอก็แต่งเรื่องในห้องใส่ร้ายฮันเหนียนเหรอไงอะไรนะพวกอกตัญญูเหรอนั่นแม่แท้ๆของฮันเหนียนนะเธอมีสิทธิ์อะไรไปแย่งบรรยากาศประตูเสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้องบางคนก็ยังพยายามเข้าข้างเวิร์นอวีเพราะเวิร์นอวีลำบากมาตั้งแต่เด็กพวกเราเป็นลูกหลานผู้ดีไม่ต้องไปเอาเรื่องกับเธอก็ได้มั้งฮันเหนียนก็คุณหนูตระกูลห้ายอมยอมหน่อยไม่ได้หรือไงพูดแรงแบบนั้นน่าผิดหวังจริงๆมีคนโต้ทันควันโอ้โหนี่มันใจกว้างด้วยเงินคนอื่นชัดๆเธอลำบากแล้วเกี่ยวอะไรกับฮันเหนียนบนโลกยังมีคนลำบากกว่านี้อีกตั้งมากจะให้คนอื่นแบกรับแทนหมดหรือไงสถานการณ์เริ่มออกนอกเหนือที่เวิร์นอวีคาดเธอร้องให้ฟูมฟายคิดว่าจะได้ความเห็นใจที่ไหนได้กลับได้เพียงสายตาสงสัยและรังเกียจพริบตานั้นเสียงร้องของเธอแผ่วลงแล้วแอบสังเกตปฏิกิริยาของทุกคนด้วยตาแดงก่ำฉันหัวเราะเบาๆน่าสงสารจริงๆฉันเหลือบตามองไปยังผู้ชายคนนั้นที่ยังดื้อดึงเข้าข้างเวิร์นอวีเอาสิน้องชายพูดต่อเลยเขากัดฟันหน้าแดงก่ำจ้องฉันดื้อๆถึงถึงเธอพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่ชัดๆเลยว่าเธอรังแกเวิร์นอวีไม่งั้นแผลที่มือเธอมาจากไหนฉันเลิกคิ้วน้ำเสียงเย็นเฉียบฮะฮะทำไมฉันต้องไปรังแกเธอด้วยฉันสวยกว่ารวยกว่ามีพ่อแม่และพี่ชายที่รักฉันสุดหัวใจงั้นเหตุผลอะไรที่ฉันต้องลดตัวไปกลั่นแกล้งเธอเขาเงียบกริบโต้ไม่ได้ฉันถอนหายใจตัดสินใจพูดให้เคลียร์วันนั้นเวิร์นอวีถือถาดน้ำมาให้ฉันฉันรับไว้ตามมารยาทคาดไม่ถึงว่าในแก้วจะเป็นน้ำเดือดฉันโดนลวกจึงปล่อยแก้วตามสัญชาตญาณเธอคุกเข่าลงไปเก็บเลยได้แผลที่มือก็แค่นั้นเองผู้ชายคนนั้นอึ้งพูดไม่ออกแต่ก็ยังเถียงนั่นมันคำพูดด้านเดียวของเธอนะฉันยกมุมปากเย้ยแล้วคำพูดของเวิร์นอวี่ล่ะไม่ใช่ด้านเดียวเหมือนกันหรือฉันมองฝูงชนตรงๆยิ่งไปกว่านั้นมีบ้านไหนบ้างที่ยกถาดมาเสิร์ฟน้ำหนึ่งแก้วถ้าไม่ใช่เพราะว่าเธอเองตั้งใจถือแก้วนั้นไม่ไหวใช่ไหมหน้าเวิร์นอวี่ซีดขาวสั่นระริกก่อนเอ่ยเสียงเบาขอโทษค่ะพี่หนูเห็นแม่เข้าข้างพี่เลยอิจฉาพี่ยังไงก็เถอะท่านก็เป็นแม่แท้ๆของพี่จากนี้ไปหนูจะไม่แย่งอีกแล้วน้ำเสียงเธอสั่นน้ำตาเอ่ออีกครั้งทำท่าทางน่าสงสารยิ่งนักฉันมองทะลุเจตนาในดวงตาเธอเวิร์นอวีคิดจะอ้างข้ออ้างเรื่องขาดความรักนี่แหละสิแค่มีใครใจอ่อนนิดหน่อยเธอก็จะพลิกสถานการณ์ได้อีกแต่ฉันจะไม่ปล่อยผ่านถ้าเวิร์นอวีรู้จักเจียมตัวเพราะเห็นแก่แม่ฉันก็ไม่ขัดข้องปล่อยให้เธออยู่สุขสบายต่อไปแต่เธอกลับฉวยใช้นามของตระกูลฉันคอยยุยงเพื่อนร่วมชั้นให้ต่อต้านฉันอย่างลับๆถ้าวันนี้ฉันอ่อนข้อเกรงว่าพรุ่งนี้จะถูกกดดันจนจนมุมฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์คุ้นเคยทันทีห้าฮันเหนียนเธอคิดจะทำอะไรเวิร์นอวีสะดุ้งพุ่งมาแย่งโทรศัพท์ไปสายตาดูร้ายเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนตรอกเธอจะบีบให้ฉันตายให้ได้ใช่ไหมฉันมองตอบอย่างสงบแล้วเรื่องที่เธอยุให้เพื่อนร่วมชั้นโดดเดี่ยวฉันละมันไม่ใช่การต้อนฉันให้ถึงตายเหมือนกันหรือฉันสูดลมหายใจปรับสีหน้าทำเป็นซีดเผือดฮันเหนียนเธอไม่เป็นไรใช่ไหม เพื่อนคนหนึ่งรีบก้าวมาด้วยความเป็นห่วงฉันโบกมือเบาๆไม่เป็นไรแค่อาการเดิมอยู่ต่างประเทศตั้งสิบปีถึงจะพอทุเลาหมอสั่งไว้ว่าอย่าตื่นเต้นเกินไปฉันหยิบขวดยาจากกระเป๋าเทยาออกสองเม็ดกลืนลงไปสีหน้าค่อยๆดีขึ้นบรรยากาศเงียบกริบปกคลุมหลายสายตาแอบมีแววละอายใจเป้าหมายของฉันบรรลุแล้วเพียงแต่ฉันไม่ทันสังเกตในชั่วขณะนั้นสายตาของเวิร์นอวี่จ้องเขม็งมองตามขวดยาในมือฉันแววตาหม่นมืดและประหลาดโทรศัพท์ในมือฉันสั่นขึ้นมาฉันกดรับสายเสียงอ่อนโยนคุ้นเคยของแม่ดังเข้ามาเหมือนสายน้ำอุ่นไหลเข้าหัวใจของฉันเป็นอะไรหรือเปล่าลูกจู่ๆทำไมโทรหาแม่ล่ะวันนี้เป็นวันแรกที่ไปเรียนในประเทศรู้สึกยังไงบ้างพอจะคุ้นไหมฉันเม้มปากกลั้นอารมณ์เมื่อครู่ไว้ตอบอย่างอ่อนโยนว่าแม่ขนูไม่เป็นไรแค่คิดถึงแม่เลยโทรมาเท่านั้นพอเห็นว่าแม่โทรกลับฉันก็เข้าใจทันทีว่าไม่จำเป็นต้องฝืนทำเข้มแข็งอีกความอ่อนโยนและเมตตานั่นแหละคือหมัดเด็ดที่สุดฉันเหลือบตามองเธอยกมุมปากยิ้มอย่างแฝงร้ายแม่คะบังเอิญมากหนูกับเวิร์นอวี่เรียนห้องเดียวกันแม่เงียบไปชั่วครู่ก่อนพูดอย่างใจเย็นว่าถ้าลูกไม่ชอบเดี๋ยวแม่คุยกับครูให้ให้เธอเปลี่ยนห้องเรียนเย็นนี้กลับบ้านให้เร็วหน่อยนะพี่ชายของลูกกับเด็กบ้านสกุลกู้เพิ่งกลับประเทศจากการแข่งขันพอรู้ว่าลูกกลับมาแล้วสองคนนั้นอยากรอทานข้าวเย็นพร้อมกันท่าทีของแม่ก็พิสูจน์ทุกอย่างแล้วฉันไม่ต้องพูดอะไรมากคำโกหกเงอะงะของเวิร์นอวี่พังทลายเองท่ามกลางสายตาจับผิดของเพื่อนร่วมชั้นเวิร์นอวี่ตระหนกกุมหน้าวิ่งออกจากห้องคิดไม่ถึงว่าเธอจะเป็นคนแบบนั้นก่อนนี้นึกว่าเธอถูกรักจากตระกูลห้านักหนาหึสมองแคบขนาดนั้นใครที่สังเกตก็มองออกทั้งนั้นคิดจะแย่งตำแหน่งคุณหนูกับฮันเหนียนแต่ดันใช้เล่ห์กระจอกพันนี้งั้นหรือไม่มีสายเลือดเกี่ยวข้องเอาอะไรมาฝันเฟื่องกันผู้หญิงสองคนข้างๆหัวเราะหยันกระซิบกันฉันไม่ตอบว่าอาศัยอะไรนะหรือก็คงอาศัยสมองเพี้ยนๆกับความเพ้อฝันไร้ขอบเขตของเธอวันที่เวิร์นอวี่จัดฉากใส่ร้ายฉันฉันถามแม่ว่าเรื่องเมื่อครู่นั้นแม่เชื่อลูกไหมแม่ยิ้มอ่อนดั่งสายลมฤดูใบไม้ผลิเด็กโง่ของแม่ลูกคือลูกสาวคนเดียวของแม่ถ้าเพราะเด็กที่ไม่ใช่สายเลือดทำให้ลูกต้องรู้สึกอิจฉาก็เป็นความผิดของแม่เองเพราะแม่ยังให้ความรักลูกไม่พอใช่แล้วก็เพราะมีความรักและการปกป้องของครอบครัวฉันจึงกล้าพอที่จะสู้กับคำลวงของเวิร์นอวี่ในโรงเรียนแต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะหน้าหนาขนาดนั้นบ่ายวันนั้นเมื่อฉันกลับถึงบ้านภาพแรกที่เห็นทำฉันอึ้งไปชั่วครู่เวิร์นอวี่คล้องแขนกู้เจียหมิงออดอ้อนยิ้มพูดคุยทว่าใบหน้าของเจียหมิงกลับฝืนใจอย่างเห็นได้ชัดอดทนจนใกล้จะทนไม่ไหวพอเห็นฉันเวิร์นอวี่ยกคางท้าทายทันทีพี่กลับมาแล้วเหรอเสี่ยวเหนียนกู้เจียหมิงเหมือนได้เจอผู้กอบกู้ส่งสายตาวิงวอนกระพริบตาเป็นสัญญาณไม่หยุดฉันหลุดคำชายผู้สุขุมอย่างกู้เจียหมิงวันนี้กลับเผยความจนใจออกมาจนได้แล้วพี่ชายฉันล่ะฉันถามเขาตอบว่าอยู่ชั้นบนกำลังอาบน้ำเจียหมิงตอบด้วยน้ำเสียงปนบ่นอาบน้ำงั้นเหรอฉันยิ้มมุมปากชัดๆก็แค่ข้ออ้างเพื่อหนีทิ้งพวกพี่น้องให้รับมือเวิร์นอวี่แทนพี่ชายฉันเคยหลายครั้งบ่นกับฉันถึงกลเม็ดพิกลพิการของเธอสารพัดเล่ห์เพทุบายมีครั้งหนึ่งดึกดื่นกลางคืนเวิร์นอวี่ใส่ชุดนอนบางเฉียบแอบมาจากเรือนข้างๆแล้วมาเคาะประตู พี่ฉันนึกว่ามีเรื่องด่วนเลยรีบเปิดไม่คิดว่าเธอจะพุ่งเข้ามาพูดว่าฝันร้ายอยากนอนด้วยกันพี่ฉันโกรธจนหน้าเขียวรีบเรียกบัตเลอร์ฟูให้พาเธอกลับถ้าไม่เห็นแก่แม่ป่านนี้พี่ฉันตัดขาดไปแล้วจากนั้นพอเจอเวิร์นอวีทีไรก็หลบเป็นพลวันไม่ยอมอยู่กับเธอสองต่อสองอีกเด็ดขาดตามที่พี่บอกใหญ่นั่นนี่มันป่วยทางใจแถมฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องจริงๆฉันวางกระเป๋าลงเดี๋ยวฉันไปล้างผลไม้หน่อยนะให้ฉันช่วยกู้เจียหมิงเด้งตัวลุกรีบแกะมือเวิร์นอวี่ออกพี่เจียหมิงให้หนูช่วยพี่เขาเถอะค่ะเวิร์นอวี่เกาะแน่นน้ำเสียงชวนคิดผู้ชายนะต้องโฟกัสที่งานสิใครเขามาทำงานจุกจิกแบบนี้กันฉันหัวเราะพรืดที่แท้คำพูดพี่ชายฉันก็ไม่ผิดเพราะเวิร์นอวี่นี่ป่วยจริงๆเธอเดินตามฉันเข้าครัวกดเสียงกระซิบแต่แววตาเย่อหยิ่งผู้หญิงที่พี่เจียหมิงชอบคือหนูค่ะพี่พี่สู้ไม่ได้หรอกคุณนายตระกูลกู้ในอนาคตต้องเป็นหนูเท่านั้นฉันชะงักนิดแล้วหลุดหัวเราะออกมาไม่รู้ว่าเธอเอาความมั่นใจมาจากไหนกันตระกูลกู้ไม่มีวันชายตามองคนหลงตัวเองตาบอดแบบนี้หรอกสักหน่อยล้างเสร็จฉันก็หั่นผลไม้อย่างประณีตเวิร์นอวี่แย่งทันทีเด้งด้าวิงวิงออกไปข้างนอกพี่เจียหมิงขาแต่เจียหมิงกลับวิ่งปรุดขึ้นห้องพี่ชายฉันไม่แม้แต่หันหลังกลับฉันก็ไม่สนใจนักถือจานผลไม้อีกชุดขึ้นชั้นบนเวิร์นอวี่เห็นก็อุ้มจานของเธอตามมาติดๆฉันเคาะประตูพี่ชายเปิดแง้มดึงฉันเข้าไปแล้วล็อกทันทีพี่เจียหมิงคะพี่คะเปิดประตูหน่อยหนูหั่นผลไม้ไว้ให้พี่สองคนแล้วนะคะเวิร์นอวี่ยืนเคาะอยู่นอกห้องไม่หยุดพี่ฉันกุมขมับสีหน้าเหมือนถูกทรมานพี่ทนไม่ไหวจริงๆแค่นึกว่าต่อไปใหญ่นี่จะมาเข้าบ้านบ่อยๆก็ขนลุกแล้วเขากอดแขนแน่นส่ายหัวแรงๆแล้วมองฉันแววตาแทบจะร้องขอความช่วยเหลือน้องสาวที่รักเธอเป็นลูกรักของพ่อแม่ช่วยพูดกับพวกท่านแทนพี่หน่อยนะจากนั้นเขาหันไปมองกู้เจียหมิงสายตาจำยอมเหมือนอยากพูดหลายอย่างนักฉันพยักหน้ารับฉันเองก็ไม่อยากให้ต่อไปต้องอยู่ในบ้านตัวเองแบบไม่สงบเสียงเคาะประตูเงียบไปพี่คะพี่เจียหมิงหนูวางจานผลไม้ไว้ข้างนอกนะคะหนูมีธุระต้องกลับบ้านก่อนคงทานข้าวเย็นด้วยไม่ได้เสียงด้านนอกค่อยๆเงียบลงจนบัตเลอร์ฝูขึ้นมาเคาะเรียกให้ลงไปทานข้าวฉันกับพี่ถึงกล้าออกมาไม่คาดคิดว่าเวิร์นอวี่จะไม่อยู่แล้วจริงๆมื้อเย็นวันนั้นครอบครัวฉันกับกู้เจียหมิงทานกันอย่างสบายใจบรรยากาศอบอุ่นทำให้ทุกคนโล่งอกส่งเจียหมิงกลับแล้วฉันก็เล่าทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเวิร์นอวี่ให้แม่ฟังทั้งหมดปกติฉันเป็นลูกที่ว่านอนสอนง่ายไม่ปิดบังอะไรเรื่องที่โรงเรียนก็เล่าหมดพอฉันพูดจบพี่ชายก็พรั่งพรูเหมือนเปิดเขื่อนทันทีระบายความอัดอั้นที่สะสมมาหลายปีเรื่องเวิร์นอวี่หมดเปลือกมีเรื่องไม่น้อยนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินตกใจจนเย็นวาบไปทั้งสันหลังพ่อฉันสีหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดส่วนแม่จ้องเขม็งแววตาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อพ่อถอนใจโอบแม่แล้วบอกว่าอย่าเสียใจก็เพราะเธอใจดีเกินไปโชคดีที่เรื่องยังไม่บานปลายตอนนี้เห็นท่าแท้ทันเวลาพรุ่งนี้เราจะประกาศต่อสาธารณะตัดความสัมพันธ์นี้อย่างเป็นทางการแต่เพื่อรักษาหน้าครอบครัวเราจะยังออกค่าเล่าเรียนให้เธอจนจบมหาวิทยาลัยถือว่าได้ทำหน้าที่ครบถ้วนข้อเสนอของพ่อฉันกับพี่ชายไม่คัดค้านเราเข้าใจเจตนาของท่านเรื่องนี้ถ้าจัดการแข็งกร้าวเกินไปเกรงว่าจะกลายเป็นขี้ปากคนนอกถึงขั้นให้คนไม่หวังดีหยิบไปเล่นงานบริษัทค่าเล่าเรียนแค่นั้นสำหรับตระกูลห้าไม่เท่าไรถือว่าเสียเงินตัดเคราะห์คุ้มค่าทุกบาทแต่แม่ต่างออกไปแม่รักลูกแท้ของตัวเองสุดหัวใจ พอนึกว่าความใจดีชั่ววูบของตัวเองพาเอาภัยเข้าบ้านแม่โกรธจนตัวสั่นคาดไม่ถึงว่าจะเลวร้ายถึงเพียงนี้ไม่ได้แม่กลืนความโกรธนี้ไม่ลงตลอดหลายปีแม่ให้เครื่องประดับไปไม่รู้เท่าไหร่รวมทั้งเงินทองตอนนี้ต้องเอาคืนให้หมดจะปล่อยให้ลูกสาวแม่ถูกรังแกไม่ได้ส่วนยายนั่นนั่งเสวยสุขบนเงินของแม่ไม่มีทางฉันกับพี่ชายสบตากันแล้วยิ้มบางความอัดอั้นในใจคลายหายแม่วางใจเราจะช่วยแม่หาวิธีพอดีนั้นบัตเลอร์ฝูเดินเข้ามาถือแก้วน้ำอุ่นกับขวดยามาด้วยคุณหนูได้เวลาทานยาแล้วครับตามเคยฉันหยิบยาสองเม็ดกลืนกับน้ำแต่แปลกเหลือเกินเหมือนวันนี้ยาขมกว่าทุกวันเล็กน้อยฉันแค่สงสัยวูบหนึ่งแล้วก็ละเลยไปหลังคุยเรื่องเวิร์นอวีเสร็จฉันไปอาบน้ำแล้วกลับห้องพักไม่นานหลังเอนตัวลงอกฉันจู่ๆเกร็งแน่นหายใจหอบร่างกายอ่อนแรงทำให้ลุกไม่ไหวโชคดีที่แม่เคยกังวลเวลาฉันอยู่คนเดียวตอนกลางคืนกลัวมีเหตุไม่คาดฝันเลยติดกริ่งเรียกไว้ที่หัวเตียงไม่คาดคิดว่าวันนี้จะกลายเป็นผู้กู้ชีวิตเสียงกริ่งดังขึ้นไฟทั้งคฤหาสน์สว่างพรึบฉันถูกพาส่งห้องฉุกเฉินทันทีพอรุ่งสางการล้างท้องจึงเสร็จสิ้นฉันถูกเข็นออกจากห้องผ่าตัดปากยังขมฝาดท้องบิดเกร็งไม่สบายฉันกุมมือแม่เสียงสั่นแม่ยามีปัญหาพี่ชายที่ยืนข้างๆรีบตอบเดี๋ยวพี่จะกลับไปเอาขวดยานั้นมาตรวจทันทีเขาไม่พูดอะไรอีกรีบออกไปทันทีผลตรวจที่กลับมาทำให้ทุกคนตะลึงในขวดยาปนอยู่สองชนิดรูปลักษณ์แทบเหมือนกันหนึ่งคือยาปรุงเฉพาะสำหรับฉันอีกหนึ่งเป็นยาลดไข้ที่ขายทั่วไปตามท้องตลาดแต่สองชนิดนี้ออกฤทธิ์ตรงข้ามกันกับสภาพร่างกายที่อ่อนแอของฉันกินเข้าไปจะทำให้อึดอัดแน่นอกหายใจลำบากทันทีถ้าช้ากว่านี้อีกนิดหรือโดสสูงกว่านี้ผลลัพธ์อาจถึงตายคุณหมอเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจังยาลดไข้ตัวนี้หากใช้พร่ำเพรื่อหรือกินต่อเนื่องนานจะทำลายตับไตผู้ป่วยต้องใช้ตามใบสั่งแพทย์เท่านั้นห้ามปรับเองโดยพลการห้องผู้ป่วยคลุมเครือด้วยบรรยากาศหนักอึ้งชัดเจนว่ามีคนจงใจสลับยาไม่ว่าจะหวังใช้ปฏิกิริยาของยาหรือแอบให้ฉันกินยาลดไข้ระยะยาวจุดหมายสุดท้ายก็เพื่อผลักฉันไปสู่ความตายบ้านฉันเดิมติดกล้องไว้แค่ตามโถงทางเดินเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวให้ฉันคนร้ายนั่นต้องเป็นคนในบ้านแน่ยิ่งกว่านั้นยังฉวยจังหวะเวลาตอนที่บ้านฉันส่งซ่อมบำรุงระบบกล้องวงจรปิดมืดบอดแล้วลงมือแต่เขาไม่รู้เลยว่าในห้องของฉันยังมีกล้องตัวหนึ่งแบบมินิรูปร่างแพนด้าของที่ฉันซื้อเพราะเห็นว่าน่ารักเฉยๆก็นับว่าเผื่อไว้เพื่อความปลอดภัยด้วยฉันรีบบอกแม่ท่านก็โทรกลับไปที่คฤหาสน์ทันทีไม่นานโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพ่อเป็นคนรับสายสีหน้าท่านหม่นลงพ่อเข้าใจแล้วแล้วท่านจึงบอกพวกเราว่าบัตเลอร์ฝูตรวจกล้องในห้องของเสี่ยวเหนียนแล้วคืนนี้เวิร์นอวีเป็นคนแอบเข้าไปสลับยาเองพอโดนเรียกมาสอบสวนต่อหน้าหน้าเวิร์นอวีซีดเผือดไร้เลือดฝาดก้มหน้างุดไม่กล้ามองใครตะกุกตะกักชะฉันพี่ชายฉันก้าวไปคว้าข้อมือเธอด้วยความเดือดดาลเวิร์นอวีไม่คาดคิดว่าเธอจะโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้กล้าสลับยาของน้องสาวฉันอีกนิดเดียวก็เวิร์นอวีตัวสั่นระริกปล่อยฉัน เธอดิ้นแต่หนีจากมือพี่ฉันไม่ได้ต่อหน้าของฉันทั้งหมดเธอถูกคุมตัวส่งสถานีตำรวจหลักฐานจากกล้องในห้องชัดเจนยิ่งนักยังไม่รวมใบเสร็จยาลดไข้ที่ตำรวจตรวจพบว่าซื้อในวันที่เธอมาบ้านพอดีหลักฐานครบถ้วนเวิร์นอวีไม่มีทางปฏิเสธได้สุดท้ายจึงยอมรับสารภาพหวังให้โทษเบาลงเธอยอมรับว่าเมื่อก่อนที่บ้านนอกมีเรื่องเด็กคนหนึ่งกินยาลดไข้มากเกินไปจนร่างกายเสียหายอย่างรุนแรงวันนั้นหลังทะเลาะกับฉันเพราะอาฆาตในใจเลยคิดแผนชั่วนี้ขึ้นมาไปหาข้อมูลยาประเภทนั้นด้วยตัวเองเธอรู้ว่าฉันร่างกายอ่อนแออยู่แล้วถ้าใช้ต่อเนื่องนานๆร่างกายต้องทรุดแน่ถึงตอนนั้นคงไม่มีใครหาสาเหตุได้พอฉันตายตำแหน่งคุณหนูตระกูลห้าก็จะตกเป็นของเธอเป้าหมายของเธอคือแทนที่ฉันยืนเคียงข้างกู้เจียหมิงหรืออย่างน้อยก็เป็นสะใภ้ตระกูลห้าผ่านทางพี่ชายฉันแต่เธอไม่คาดคิดว่ายาลดไข้ดันตีกับยาเฉพาะตัวของฉันทำให้อาการกำเริบอย่างรวดเร็วแถมในห้องยังมีกล้องอีกตัวสองอย่างนี้ทำให้แผนทั้งหมดโป๊ะแตกฟังคำรับสารภาพแล้วฉันขนลุกคนที่ทั้งชั่วทั้งโง่แถมละโมบไม่อายแบบนี้ยังมีอยู่จริงผลจากอ่านนิยายคุณหนูตัวจริงตัวปลอมเกินหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีหรือไงฉันต้องนอนโรงพยาบาลอยู่เดือนหนึ่งเต็มๆจนถึงวันที่ออกจากโรงพยาบาลคำพิพากษาของเวิร์นอวีก็ประกาศพอดีข้อหาพยายามฆ่าถูกตัดสินจำคุกยี่สิบห้าปีคิดย้อนกลับไปแท้จริงเธอก็สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้จะได้รับเกียรติยศมากมายแต่ทุกอย่างล้วนเกิดจากความละโมบและเจตนาร้ายของตัวเธอเองนี่แหละคือราคาที่ต้องชดใช้ให้กับความคิดคดมืดบอดหลังจากรักษามาพักหนึ่งสุขภาพฉันก็ดีขึ้นแทบจะหายเป็นปกติร่างกายที่เคยบอบบางตอนนี้กลับแกร่งขึ้นฉันออกไปเดินรับแดดได้โดยไม่เหนื่อยล้าอีกแล้วกระทั่งออกไปที่ลานวิ่งวิ่งเหยาะกับพี่ชายและกู้เจียหมิงได้สองสามรอบพ่อแม่เห็นฉันแข็งแรงขึ้นทุกวันแววตาท่านเต็มไปด้วยความโล่งใจสุขภาพที่ดีขึ้นทำให้บรรยากาศครอบครัวเปลี่ยนไปทุกมื้ออาหารฉันมักเห็นรอยยิ้มพึงพอใจบนใบหน้าพ่อแม่พวกท่านไม่ต้องคอยกังวลเรื่องอาการป่วยของฉันอีกแทนที่ด้วยความสุขเมื่อเห็นลูกสาววันยิ่งสดใสในช่วงเวลานั้นเองฉันก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงแปลกๆระหว่างพี่ชายกับกู้เจียหมิงถ้าก่อนหน้านั้นทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทผูกพันกันตอนนี้แววตาที่มองกันกลับมีไออุ่นบางอย่างเพิ่มขึ้นยากจะบรรยายฉันสังเกตเห็นได้ชัดแค่พี่ชายฉันขมวดคิ้วนิดเดียวกู้เจียหมิงก็ยื่นแก้วน้ำให้ทันทีส่วนพี่ฉันก็เช่นกันเอาใจใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอบตัวเจียหมิงเสมอค่ำวันหนึ่งแม่มองพี่ชายแล้วถอนหายใจแผ่วๆพวกหนูโตแล้วรู้คิดเพื่ออนาคตของตัวเองได้พ่อกับแม่ขอเพียงให้ครอบครัวเราปลอดภัยและมีความสุขพ่อเงียบวางตะเกียบลงแววตาซับซ้อนแต่ไม่ได้คัดค้านคำพูดนั้นก็พอให้พวกเราเข้าใจแล้วว่าพ่อแม่อาจไม่ได้สนับสนุนเต็มที่แต่ก็ไม่ห้ามถ้าเลือกเงียบเท่ากับยอมรับจากนั้นบรรยากาศในบ้านก็ยังคงราบรื่นจากนั้นบรรยากาศในบ้านก็ยังคงราบรื่นฉันสุขภาพดีและตั้งใจเรียนพ่อแม่ให้เวลากันและกันมากขึ้นส่วนพี่ชายกับกู้เจียหมิงก็อยู่เคียงข้างกันเงียบๆไม่โอ้อวดแต่ก็ไม่ปิดบังมื้ออาหารของครอบครัวกลับมาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะหลังผ่านพายุหลากหลายตระกูลห้าในที่สุดก็พบความสงบขอบคุณที่สละเวลารับฟังเรื่องราวในวันนี้ฉันซาบซึ้งอย่างยิ่งต่อความคิดเห็นข้อเสนอแนะและความรู้สึกจากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะและพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป